สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2นะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เป็นอาหารที่ยอดนิยมจริงๆ แถมรสชาติอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญหาซื้อได้ไม่ยากด้วยนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งจะมาบอกวิธีการเลือกซื้อมะม่วงสุกค่ะ ลองเอานิ้วกดเบาๆนะคะ ถ้าเขาเริ่มนิ่มนะคะ แปลว่าเริ่มสุกแล้วล่ะค่ะ อย่ากดแรงนะคะ กดเพียงเบาๆก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ในการซื้อมะม่วง เจ๊กุ้งแนะนำให้เลือกซื้อลูกที่อวบๆนิดนึงนะคะ ควรเลือกซื้อที่ลูกอวบๆค่ะ มะม่วงสุกสามารถมีรอยดำเล็กน้อยตามธรรมชาติของเขาได้นะคะ หลังจากที่เราเลือกมะม่วงลูกอวบๆได้แล้วนะคะ เราลองเอานิ้วกดดูเบาๆค่ะ เบาๆเพียงพอนะคะ อย่ากดแรงค่ะ ถ้าเขายังแข็งนะคะ ถือว่าเขาบ่งแก๊สมา เรานำกระดาษมาห่อเบาๆนะคะ ให้เก็บไว้ได้อีกสักวันสองวันค่ะ แล้วคอยเปิดสังเกตดูนะคะ ถ้ามีกลิ่นหอมอ่อนๆ และเนื้อเริ่มนิ่ม ถือว่าเริ่มสุกแล้วล่ะค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆของเขานี่ล่ะค่ะ ที่ถือว่าเริ่มสุกแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะได้มะม่วงสุกพร้อมทานแล้วล่ะค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เป็นอาหารโปรดของทุกคนแน่นอนค่ะ ลองดูนะคะ เทคนิคง่ายๆนี้ของเจ๊กุ้ง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องขอตัวไปทานข้าวเหนียวมะม่วงก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ